ติด
เฮ้ยเลยแล้ว
ปาด
โอ้ยติด
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ทิ้ง
โอ้ติดไปแล้วเฮ้ย ไม่ตลก
ตลกอันนี้ตลก
เอาล่ะทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะให้น้องคนหนึ่งปลอมตัวไป test clan ผู้หญิงอ่า clan ผู้หญิงก็คือ clan สาขาผมเองนะครับจะเป็นผู้หญิงล้วนเลยนะครับผมแล้วก็จะให้น้องบาลอสเพราะว่าน้องบาลอสเนี่ยเขาชนะหนึ่งหนึ่งดิวชนะหนึ่งสายฟ้าเออแต่ว่าก็มีแพ้บ้างนะแต่ว่าหลักๆก็ชนะอยู่นะครับผมวันนี้จะให้น้องบาลอสเปลี่ยนชื่อเป็นผู้หญิงเลยแต่งตัวเป็นผู้หญิงเลยแล้วก็ไป test สาขาผู้หญิงนะครับแล้วแล้วมาดู reaction ของหัว clan สาขา exp Lady นะครับก็คือน้องทิงถิงเป็นหัว clan สาขาผู้หญิงอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะมี reaction ยังไงบ้างแล้วน้องก็ทำทีมแข่งอยู่ด้วยนะน้องทิงถิงอ่ะนะครับอาจจะแบบมีการดึงตัวเข้าทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเฉลยที่หลังนะครับว่าเป็นผู้ชายว่าเป็นน้องบาลอสนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมฮัลโหลบอส ยังไงเสร็จเสร็จยังเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยหมดยัง
ว่าไง เปลี่ยนมาแล้วพี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้อง เลขหกสามห้า แปด
หกสามห้า
แต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยนะ
โอเคพี่กันหนึ่ง
เออแต่งตัวเป็นผู้หญิงหน่อยเล่นตัวผู้หญิงหน่อยตั้งชื่อว่าอะไรน้องอะไรอ่ะ
น้องโฟกัส
น้องโฟกัสน้องคือใครอ่ะ โฟกัสเนี่ย
คือคือร้านผม
หลานเองเหรอ
ใช่ใช่พี่
ผู้หญิงเหรอ
ใช่พี่
อ๋อน่ารักไหม
อืม
หืม
น่ารักพี่
เฮ้ยน่ารักด้วยมีแฟนยังมีแฟนยัง
ไม่น้องผมอยู่อนุบาลหนึ่ง
อ้าอยู่อนุบาลหนึ่งโอ้โห ใครถามอะไรเนี่ยอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะย้ายดิสขึ้นไปห้องข้างบนนะเป็นห้องที่ทางด้านของผู้หญิงสาขาผู้หญิงอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะลองคุยกับน้องถิงว่า แคนเต็มหรือยังแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องมา test หน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมไปดูกันฮัลโหลถิง
คะ
เอ่อถิงถิงว่างไหมอ่ะ พี่
ว่าง
พี่ว่าจะเอ่อมีผู้หญิงมา
อืม
test clan อ่ะ แคนแคน
ได้
ว่างว่างกี่ที่สาขา lady อะตอนเนี้ย
ตอนนี้ว่างอยู่สองค่ะ
อ๋อเรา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 ก็คัดคนอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
เออพี่มีน้องคนหนึ่งเล่นเล่นเล่นใช้ได้อยู่ ถิง
แต่ว่าค่ะแต่ว่าสาขาหนู test สองหนึ่งนะ ไหวเหรอ
อะ สองหนึ่งเลยเหรอ
ใช
เอา
่
สอง สองหนึ่งมันจะรอดไหมเนี่ย
<laughs>
เอามามา ไหนอีกคนนึงอ่ะใครอ่ะถิงจะถิงจะ test เองใช่ป่ะ
ใช่แล้วกับน้องอีกคนนึง
เอาโอเคเดี๋ยวพี่ส่งรหัสให้หกสามห้าแปดเก้าห้าสี่สาม
หกสามห้าแปดเก้าห้าสี่สามรหัสหนึ่งห้าศูนย์
ใช่
อ๋อหอ
คือถิงจะ test ยังไงก็คือชนะชนะก็คือได้เข้า clan อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋ออ้าวยังไงหนึ่งหนึ่งเหรออีกคนนึงไปไหนอ่ะ
แป๊บนึงเขากำลังเข้าพี่ ติด
อะไรได้ยินแล้ว
เล่นแอนดูเล่นแอนดู
สรุป
โอ้งี้ฝั่งนู้นจะไหวไหมเนี่ยสองหนึ่งเลย
ไหวดีพี่ เออ
ความพั
พี่ถ้าเขา test ผ่านนี่คือแบบเอาเข้าทีมเลยก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ย จะดีเหรอ
จริง ดี
ไม่เขามาเล่น stream พี่แล้วเขาก็โชว์ตึงอยู่นะ พี่ก็เลยลองลองเอามา test เนี่ย
ได้เดี๋ยว ติดตรงข้ามเขาเป็นผู้หญิงนั่นน่ะ
เหรอ
จริง
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว
พอแล้วนะ โอเค
ไปเลยครับ
ไปลุยอันนี้ซ้อมทีมเสร็จกันกี่ทุ่มเนี่ย
โอ้โหห้าทุ่ม
อ๋อห้าทุ่มพอดีเลยอ่ะ
อืม
ถิงถิง
โอ้
อี พี ไคลอสเอ็นดูโอ้โห พันยาเปิดจุดสองคนด้วยอ้าว คือ
ไอ้ติ๊ก
พันยาเท่ากับตัวเอะดูทรงละเลยอะ
เอานึกว่าจะเล่นระเบิดเนาะพี่ถิง
โอ้ จบ
ฝั่งนู้นยังไงโอ้ฝั่งนู้นไม่เอาไคลอสมาด้วยโอ้โหไอ้วอลแข็งว่ะ
ติดพี่ลืมซื้อหมวกติด
เล่นระเบิดได้ปะเนี่ย
เล่นได้หมดเลย้
ได
สองหนึ่งเอาไปเลยระเบิด
สภาพ
ติด
เฮ้ยเลยแล้ว
ปาก
โอ้ยติด
โอ้ เฮ้ย ทิ้ง
ไม่ใช่แล้ว
โดนอะไรตุยอย่างนี้เนี่ยแดงแดง
ทำไมทำไมวิ่งพร้อมโอ้ย
อุ้ย
ทำไมวิ่งด้วยกันแล้วอย่างนี้ล่ะ
<laughs> เอา
เออเออเออ
โอ้โห
พี่ถิงหยุดพูด
วอร์มวอร์มวอร์มเกมแรกวอร์ม
วอร์มวอร์มก่อน
เห็นไหมสายตาพี่ไม่เคยพลาด
ได้
ตลก
เด็กทุกคนนี้เขามีของ
กูตลกจัดเลยพี่ถิง
ถิงเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เอาใหม่
ถิงเมื่อกี้โดนอะไร
ตะกี้ไม่พร้อมเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
เน็ตปิงใช่ไหม
เมื่อกี้พี่ถิง
ใช่ใช่ใช่เน็ตสะดุดที่บ้านเน็ต
ขัดข้องทางเทคนิค
<laughs>
ขัดข้องไปเยอะ
ไม่เล่นเราเราไม่เล่นระเบิดดีกว่าเพราะว่ามันระเบิดไม่จำกัดนี่ใช่ปะ
จริงเหรอ
จำกัด
ก็ไม่ไอวอนไม่จำกัดนี่ใช่ปะ
เออมันไม่จำกัดนะ
เออว่ะ
เออ เออมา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 
ถูก
อ่าเพิ่งเห็น
แก้มือแก้มือเราไหวเมื่อกี้เมื่อกี้เขาฟุกฝั่งนู้นอ่ะ
จริง
จริงจริง
เออใช่ไม่ไม่ได้ใช้ฝีมือหรอกฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้องโฟกงโฟกัสอะไรเนี่ย
ถูก ถูก อยู่ไหนอะติดเราเราจะไม่คิดจะดันหาเขาหน่อยเลยเหรอ
เรายังหาตัวไม่เจอนี่ซ้ายซ้ายซ้าย หน้าประตูเนี่ย
โอเค หน้าพี่เหรอหรือว่าข้างหน้านู่น
ซ้ายซ้าย ประตูซ้ายเราอะตรงข้ามเราตีนขึ้นละ
ซ้าย อึ๊บ
เดี๋ยวไว้นะ
ฮะ
อันอันนี้ของใคร
ฮะติด
เท้าเพื่อนหนูหน้าหนู
โอ้ติดไปแล้วเฮ้ย ไม่ตลก
<laughs>
ตลกอันนี้ตลก อันนี้ตลกจริง
ทิ้ง
โอ้โห
ภาพเดิมๆ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เล่นสเปะสปะจัด
ครับ
เขาฟุกเขาฟุกฝั่งนู้นนะเขาฟุกทิ้ง
อะ อ๋อเริ่มเริ่มไม่ใช่จะคำว่าฟุกไม่มีแล้วเนี่ย
ติด
วินที่สองแล้วไอ้ติดมันมาแล้ว
ไหวไหวไหวติด ติดไหว
ติด
เฮ้ย
ติด
หยุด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 
ต๊อกติ๊กต๊อก
นี่นี่นี่
<laughs>
ไอ้
โอ๊ย
สู้เขา
เฮ้ยเฮ้ยขอเวลานอก
ทำไมเขาเล่นดีจังอ่ะ
ต้องจับไปแข่งกันนะ
จริงโอ้โหยิงหัวเป็นว่าเล่น
ถิงต้องถิงต้องบอกว่า
เฮ้ยคุณพี่ เวลานอก
จริง
<laughs> เวลาดอก
โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
เอาเอา
น้องโฟกัสโอ้โหเราเรา
ไหวไหวไหววางแผนใหม่วางแผนใหม่
เราต้องฝึก
เดี๋ยว พี่
เรา
อย่าง
ติงเอา
ต้องวางแผนใหม่
หนึ่ง
เอาหัวมามุดเสื้อกันมา
ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
ถิงใจเย็นนะถิง
อืมไอติดก็บอกซ้าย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 ไหนวะ
ไม่ ตอนแรกยังอยู่ซ้าย ประตูซ้าย เท้าขึ้นพี่ละ
แล้วสักพักหนึ่งพี่ก็คิดว่าติดอะปิดประตูใส่พี่
มัน มัน บ้าเขาสิ
อืม
ชีวิต
เมื่อชีวิตต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ไหนมันอยู่ไหน
เอาละครับ วันนี้ใครจะหัวแตกก่อนกัน
ไม่ใช่กูละรอบเนี้ยสาบาน
สองรอบแล้ว
สัญญา
รอบสามจะเป็นอะไรไป
อือหือคือถ้าพูดอย่างขนาด
เออบนบ้าน บนบ้าน บนบ้าน บนบ้านแอล
เฮ้ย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 ทำไมทำเงี้ย
สู้เขาเราสองเราสองต้องลุม
อุ้ยเน็ตยา
อย่า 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 อย่าคอนเทนต์
ยา
<laughs>
วายกูปาแล้ว
อะไรวะ
กูปาไปแล้วกูตั้งไอ้วอลปิด
สุดยอด
ใจเย็นถิงสติต้องมา
คอนเทนต์จริง
ไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยสติอะ
หลังคาบ้าน
เราซ้อมเยอะใช่ไหมวันเนี้ย
เอ้อ
หลังคาบ้าน หลังคาบ้าน
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับ
เพิ่งได้บูมา
บ้านไม้
ตัวแล้ว
อย่าอย่าอย่า
บ้านไม้ บ้านไม้
เห็นละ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 บ้านไม้ที่ไหนบ้านเอล
ขวาละ เขาวิ่งแล้ว เขาวิ่งแล้ว
ใจเย็นเราอย่าลนดีวะ
จะเพิ่งรู้ เฮ้ย แล้วมาตั้งไอ้วอลปิดหน้าเพื่อนทำไมเนี่ย
<laughs>
<laughs> อย่าลนดีวะติด
ชีวิต ใครโดนเนี่ย หลังคาบ้านกลาง บ้านไม้กลาง
ไอ้อื้อหือไม่บอกพรุ่งนี้ล่ะ
เอาอีกแล้วคอนเทนต์ คอนเทนต์อีกแล้ว
ตั้งว่าชุบกูดิน้องน้องไม่เซฟเพื่อนโอ้
โอ้โห เอาเวลาไหนไปเซฟ
ไอ้นี่นี่เว้ย
ถิงไม่ได้นะน้องโฟกัสนี่ทำให้ถิงดูแย่นะ
โอ้โห จริง คือถ้าทำอย่างเงี้ยก็ มาแข่งแทนเลยว่ะ
<laughs>
มาแข่งแทนเลยไม่ไม่เล่นละ Free Fire อะ
โอ้ยกระสุนกระสุน
ติด
โอ้โห
เฮ้ยเราจะสู้เขาไม่ได้เลยเหรอวะ
เฮ้ยเขา
ถิง
เดี๋ยวกู
มันจะสูญแล้วนะ
เดี๋ยวพูด
โอ้โห
เดี๋ยวผูกเชือกพี่ถิงก่อน
<laughs>
พี่ถิงไปตามแผน
แผนอะไรวะ
ไป ตามแผน
ลุมลุมเราเราลองเปลี่ยนแผนลุมแบบลุมรวดรวดเร็วเลยแบบอย่าให้ไอ้นี่ให้เขาตั้งตัวสิ
ไปล่อไป
เออว่ะ
เออ
แล้วทำเออได้ดิ
สรุปไง
โถมเลยแบบ
อ่ะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
มึงก็
ไล่ยิงเลยแบบปุ๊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 บเลยเอออาจจะชนะ
อาจจะ maybe มา หัวจะวิ่งไปแล้วก็หัวสะบั้นนะดิ
มันมันให้เพื่อนชุบ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออเห็นละ โอ้ยวิ่งดีวะ
เท้าขึ้นพี่ถิง
อยู่ไหนอะ
อืม
หาไม่เจอ
อุ้ยอยู่หน้ากูนี่ ใบแล้วเปล่า
โอ้ยต้องเข้าแล้วต้องเล่นแล้วอย่างเงี้ย
ไหนอะ
ขอเรียบเอ้ยกูก็เต็มอยู่นี่ว่า
ปาดมั่วครับปาดมั่วไปหมด
แล้วอยู่ไหนอะทำไม
หาไม่เจอครับหาไม่เจอ
สั่นนะ
อยู่อยู่ไอ้ดอกเปล่า
เอา
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ไม่อยู่โอ้นู่นนู่นนู่นหน้าบ้านหน้าบ้าน ไอ้ติ๊ดอย่างนี้เราจะไปยังไง
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เท่ากับยี่สิบ
เจ็บอยู่เจ็บมาก
ยี่สิบยี่สิบ
ต้องเข้าแล้วนี่เออต้องประชิดอย่างนี้แหละ
มาดิมาดิติ๊ด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาแล้ว
ว้ายอย่ายิงแบบนี้เอ้า
หายไปไหน
ทำอะไรอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไอ้นี่ขึ้นมาแล้วติ๊ด สามนัดสามนัด
<laughs>
เข้าบ้านไปแล้ว
ติ๊ด โอ้โหบักไอ้วอลทำไมล่ะพี่
ลุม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 
ชีวิต ปาดปาด
ไม่มีไม่อยู่
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ข้างล่างเปล่า
ข้างบนข้างบนข้างบน เจ็บเจ็บพี่ทิ้งพี่ทิ้งเจ็บ
ไอ้ติ๊ด สามเอ้ยใบแล้ว ปีนดิติ๊ดมา
พัน
ต่อตัว
พันยา
ปีน
ต่อตัว
อยู่พันยาอยู่
ต่อตัว โอ้ย
ตาย
มาดิ
อย่างนั้น
สักที
เออ
<laughs> มันน่าภูมิใจตรงไหนวะสองหนึ่งชนะเขาเนี่ยมันควรจะชนะตั้งแต่แรกแล้วนะ
ไม่ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะเป็นแบบอันนี้ก็ได้
ก็ว่าอย่างนั้น
ลูก จีเอ็ม
อื ม โปป่ะวะ
จะปว อาจจะอาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน
โอ้โห กูดูไม่ออกเลยว่าลุมโทก้อนสองกระบอก โอ้ไม่ไม่คิดจะยิงไกลเลยดิ
อันนี้ไม่ไม่ใช่สองลุมหนึ่งนะอันนี้หนึ่งลุมสอง
โอ้โหแล้วกี่เกมเนี่ย ฮะ
พี่ถิงเอาอีกเอาอีก้
โอ
คอนเทนต์อีกคอนเทนต์อีก
เออเลิกคอนเทนต์สักทีเล่นจริงเมื่อไหร่
ได้ไหมฝีมือเขาได้ไหมฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้เขาแค่ฟุกเลยพี่เอ้ย
เอออาจจะมีสิทธิ์
โอ้โห
เราจะตีกลับมาแบบเป็น
พี่ถิงเห็นตัวยัง
สี่ต่อสามเลย
ไม่ยังไม่เห็นเฮ้ยทำไมเงียบอย่างนี้ล่ะพี่
เขาอยู่ฐานเขาอยู่ฐานถิง
ฮะฮะฮะ
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
ฮะ ฮะ
ถอยมาถอยมา
ฐานกี่โมง
ถอยมา
ไม่ไม่ไม่เขาว่าถอยไปแล้วติดใจเย็นดิ
เขาก็เจ็บเขาก็เจ็บอยู่
ใช่เขาเจ็บมากติดเพราะว่ายิงทอก้อนไปหกนัด
เอาพี่กู damage เท่าเดิม
เอาใบแล้วใบแล้วติดติดพี่ใบแล้วติด
เฮ้ยอันนี้ขี้โกง
ติด ติดกูติดสตัน
พี่ถิงอย่าพึ่งเขาถอยเขาถอย
ติดมาดิวะ
เขาถอยเขาถอย
พี่ก็ไม่ถอย
อะไรวะพี่ถิงอย่าพึ่งเห็นเห็นลูกสมุนพันยา
เขาใบแล้วเขาก็วิ่งลูกสมุนอะไรลูกสมุน
อุ้ย
พี่ถิงเจ็บเจ็บ
ลูก ทำไมลูกสมุนทำอย่างนี้ล่ะ
เจ็บมาก ม้วนม้วนม้วน
โอ้ยโอ้โ
เออ
ตาย
หเขาหัวด้วย
บอกแล้ว
ให้หัวให้หัวเออมันเป็นเรื่องแบบปก้ติอยู่แล้วทำทุกวัน
โอ ย ว่าแล้วถิงเอาจริงก็จบแล้วตั้งแต่แรก
โอ้
อืมทำทุกวันอย่างเงี้ย
โอ้โหเพิ่งเห็นวันแรก
ฮะ
<laughs>
ค่ะ
เอาเผากันเองซะแล้ว
ถ้าทำอย่างเงี้ยติดตัดพี่ตัดน้องเลยว่ะ
อีกสองคนนอนแล้วเหรอทีมเรา
อีกไม่เขากดซีซีกันอยู่พี่เขาเล่นแบบ
พี่ถิงคอนเทนต์จัด
อ๋อ
เล่นอยู่
เออวันนี้ความบูย่าไหมกี่เกมกี่เกม
ได้มาเกมหนึ่งห้อง
ที่หนึ่ง
ห้องไปจัด
ที่หนึ่งเกมหนึ่งที่เหลือท้ายเกม
โอ้โหที่หนึ่งที่หนึ่งดีที่เหลือก็
อ๋อ
เฮ้ย
ที่หนึ่ง
อย่าง
เฮ้ย
นับจาก
น้อยก็ยังได้
เฮ้ย
ข้างหลัง
บูย่านี่เอาน้องโฟกัสไปแข่ง
พี่ถิง
โอ้
ด้วยเลยเนี่ย
พี่ถิง
อุ้ยติดทำไมทำอย่างนี้ล่ะน้อง
เอาน้องโฟกัสไปแข่งด้วยนี่น่าน่าจะได้นะบูย่า
เอาเลย
ถูก
เพิ่มอีก
รับรับรับเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเอาพี่ถิงออก
ฮะ
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
ยกถิงให้เป็นโค้ชเหรอ
วิ่งไปข้างหน้าละ
เท้าเท้าพี่พี่ถิง
ใบใบใบติดใบ
ตรงไหน
นี่อยู่นะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ซ้ายอะ
เออวิ่งตรงไปละ
ระวังนะระวังหัวนะระวังหัวนะ
หน้าหนูหน้าหนู
สามนัดติดเจ็บมากทำไมตัวอ้วนล่ะ
โอ้โหไล่กันดุดัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่นี่อ่ะ
ตายตายตาย
อย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บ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 หรือเปล่าไม่รู้เจ็บแต่กลัวเจ็บ
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
<laughs> เลือดเลยยี่สิบ เอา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 ยังไง
ยังดีที่ยังรอดมา
มามา
มาเลยล่ะเพิ่งรียาเสร็จน้อง
เขาอยู่อยู่อยู่คอนสองชั้นข้างหลังนู้น
โอเค
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสักที่หนึ่งแถวแถวนี้
ไหนอะ
แถวแถวนี้
เออ
เออไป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 
ไปนู่นดีกว่า
เขาอยู่หลังทิ้งอ่ะ
อย่าพี่อย่าพี่หลอกหนูทีนึงแล้วอย่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
แหม
สรุป
เห็นเขาโดเนทแล้วคือแบบ
เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นพี่ถิงอยู่กับพี่แหละ
ว้าย
โอ้ย
เห็นไหมนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้ว
ระวังเขา
ปีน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 แล้วปีนแล้ว
ระวังเขา อุ้ยอุ้ยยังไงเอาวงก็มา
ไปเถอะตายตายไป
อุ้ยอุ้ย
ต้องไหวนะน้อง
อุ้ย
สู้สู้เขาสิหญิง
อุ้ย
สู้สิติ๊ดปัญญาเขาปัญญายังไม่ได้พันขึ้น
หนูก็ไม่ขึ้นเนี่ย
เออ
เขามีไอวอเขามีไอวอ
อือหือ
โอ้โห ขี้โกงเนี่ยของแท้เลยอะตั้งทีเลือดเด้งเป็นฝูงเลย
อ๋อ
ถูก
แต่เราโกงกว่า
อ๋อเราเราเราไม่ได้เอาไอ้วอลแข่งมาดิใช่ป่ะ
ถูก
โอ้
อ๋อเสียเปรียบหรือเสียเปรียบเลย
ใช่
อืมเสียเปรียบ่ไงเออใช่
ใช
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้โห
หนึ่งรุมสองไม่ได้เลย
<laughs>
อืมไม่ไหวว่ะโทก่อนพอก่อน
โอ้
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ฮะ
เสียงแปลกๆ
พี่ถิงพูดดิหวัดดีพี่ถิงพี่ถิงหวัดดีดิ
<chuckles>